สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำลุ้ยผัดน้ำปลาครับ ปรุงกันเลยครับ ลุ้ยครับ ใส่กระเทียม เครื่องปรุงนะครับ น้ำมันหอยครับ นิดนึงครับ น้ำปลาครับ หอมๆครับ ผงปรุงรสครับผม นิดหน่อยนะครับ ต่อด้วยน้ำตาลทรายครับ อีกหน่อยครับ น้ำเปล่าเล็กน้อยครับ นี่นะครับน้ำเปล่าฟืบ ต่อไปตั้งกระทะครับ เปิดไฟตั้งกระทะใส่น้ำมันครับผม ใส่น้ำมันใส่น้ำมันวอร์มเตาให้ร้อนครับ เตรียมตัวผัดเราจะโชว์ผัดไฟลุกนะครับทุกคน วันนี้เราจะมาโชว์ผัดไฟลุกครับ ลุ้ยผัดน้ำปลาไฟลุก เตรียมตัวผัดครับ เตรียมตัวผัดครับ วอร์มกระทะครับทุกคน เอาให้ร้อนๆเลยครับ ทุกอย่างพร้อมครับ รอไฟอีกหน่อย เพิ่มไฟเข้าไปอีกครับ เตรียมตัวครับ ไปเลย โอ้ ลุยผัดน้ำปลาไฟลุก หอมควันกระทะแน่นอนครับ ที่บ้านเราชอบกินสุกหน่อย ผัดนานนิดนึงครับ โอเคครับ ตบท้ายด้วยพริกไทยนิดนึงครับ พร้อมเสิร์ฟครับทุกคน เรียบร้อยครับ